นี่จะ มา unbox เหยื่อยางนะครับที่เรา สั่งไป เมื่อวันที่สิบสองนะครับวันนี้วันที่สิบสามวันเดียวถึงเลยนะฮะ เนี่ยครับเหยื่อยางของ Tailfrog นะครับเดี๋ยวเราลอง unbox ดูครับว่าข้างในจะเป็น เหยื่อยางแบบไหนนะครับแล้วก็ไว้ตกปลาอะไร ไปดูนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเลยนะครับ ก็ ส่งไวมากนะแค่วันเดียวถึงเลยนะสั่งวันหนึ่งสั่งเมื่อวานนี้วันนี้มา ก็จะเป็นเหยื่อ อ้าวเขามีแถม แถม มาหนึ่งตัวด้วยนะฮะแน่นอนมากเลย ก็ อันนี้ก็ในกล่องนะครับก็จะมีอยู่ สองห่อนะครับ สั่งสีดำกับสีส้มไปนะครับแล้วก็ สุดยอดเลยนะครับ แถมมาอีกหนึ่งตัวนะครับ อย่าง โอเคนะครับเหนียวดี ก็เป็น ขนาด ไซส์ชะโดนะครับตกชะโด น้ำหนักดีนะครับ น้ำหนักดีมากเลยก็ตัวหนึ่งน่าจะหนักประมาณ กี่สักเท่าไหร่อ่ะ นี่นะครับสิบเซน หันษาเบสนะครับจาก ค่ายหันษาเบสนะฮะ รุ่น Tailfrog นะครับหันษาเบส Tailfrog นี่นะตามนี้เนี่ย ขนาดสิบเซนนะครับสิบเจ็ดกรัม เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะมาลงคลิปตอนเทสให้ดูนะครับว่าเราจะ ไปตกปลาชะโดที่ไหนกันนะครับ ลักษณะการเก็บงานการอะไรก็ สวยนะครับเยี่ยมเลย สั่งมาสองถุงนะครับสีดำอันนี้สีดำนะครับเขา ในห่อในห่อก็เขาก็จะมี แถม ตัวเบ็ดมาด้วยนะฮะ สามตัวแล้วก็ มีตัวเบ็ดมาด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเบ็ด เป็นขอเบ็ดขนาด เท่าไหร่เอ่ย น่าจะขอเบ็ดประมาณหกโอนะ เนี่ยขอเบ็ด น่าจะประมาณหกโอมี เนี่ย หกโอ เดี๋ยวลองเปิดดูนะว่าข้างใน ถือว่า หนาเลยนะครับแข็งปกเลยแข็งปักนะฮะ โอ้เดี๋ยวนี้เบ็ดมันมีหลายแบบนะครับบางบางบาง ค่ายเขาก็จะตรงนี้จะมีเป็นเกสรอันนี้ก็คือจะเหมือนจะรีดรีดทำให้มันเป็นแบบ เนี่ยแบบเป็นสามเป็นเหลี่ยมนะครับทำให้ เสร็จฮุกเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับ แค่วันเดียวเองครับส่ง สั่งวันนี้ สั่งเมื่อวานวันนี้มาถึงนะฮะ โอเค มีของแถมอีกด้วย มีของแถมมาด้วยหนึ่งตัวนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ